สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องปุ๋ย AB คืออะไรแล้วเราทำเองได้ไหมนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆถามมาเป็นเดือน2เดือนแล้วล่ะนะครับไม่มีโอกาสได้หาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ปุ๋ย AB เนี่ยคืออะไรแล้วเราทำเองได้ไหมเรามาดูในคลิปนี้กันนะครับ ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้เด็กยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคก็สามารถบริจาคในบัญชีใต้คลิปของโรงพยาบาลโดยตรงเลยนะครับหากท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับให้กับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือ ในการสร้างตึกผู้สูงอายุนะครับ บริจาคได้โดยมือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100บาททุกค่ายโทรศัพท์มือถือนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนที่เราจะกล่าวถึงปุ๋ย AB นะครับสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้เลยเป็นหลักๆเลยนะครับเกี่ยวกับการปลูกพืชมีดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นดินหรือเป็นน้ำก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ต้องรู้ก็ภาพเหมือนผมเคยพูดในคลิปก่อนเกี่ยวกับการเลือกปุ๋ยนะครับ พืชเนี่ยจะมีการเจริญเติบโต 1 อากาศแสงแดดอุณหภูมิ นะครับ สมบัติทางเคมีกายภาพของดินและน้ำประเด็นสำคัญคือ ธาตุอาหารนั่นเองนะครับ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลูกในน้ำในดินก็ตาม มันจะเกี่ยวข้องกันหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นการจัดทำปุ๋ย AB เนี่ยนะครับนอกจากปุ๋ยที่เป็นธาตุอาหารแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นคำถามนะครับ ปุ๋ย A ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับปุ๋ยเนี่ยมันจะมีเป็น A เป็น B ใช่ไหมครับ นี่เราจะมาดูกันว่าปุ๋ย A เนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แต่ต้องขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ สูตรแต่ละสูตรเนี่ยของสวนแต่ละสวนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันที่ขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็จะไม่เหมือนกันแต่จะมีความคล้ายกันอยู่ในบางส่วนจะมีการปรับปริมาณอะไรก็ แล้วแต่ส่วนนั้นเขาจะทำนะครับแต่นี้เป็นข้อมูลในการเป็นตัวอย่างเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับปุ๋ย A ประกอบด้วยนะครับตัวนี้ทำเป็นขวด A ขวด B นะครับตัวนี้เป็นขวด A ปุ๋ย A ของสูตรนี้นะครับเขาจะมีธาตุดังต่อไปนี้ แมกนีเซียมซัลเฟต50 กรัม โพแทสเซียมไนเตรต80 กรัมโมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตหรือ MAP ปุ๋ย MAP นะครับ 12.5 กรัม โมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ MKP 8.5 กรัม แมงกานีสคีเลตเป็น EDTA แมงกานีสนะครับ 0.4 กรัมและจุลธาตุรวม 0.5 กรัมนะครับอันนี้เป็นตัว ปุ๋ย A ขวด A ที่เขาใช้ทำในการทำสูตรนี้นะครับ บางสูตรมันก็จะคล้ายๆกันนี่แหละแต่จะมีการเพิ่มการลดบางอย่างจะไม่เหมือนกันต่างกันอยู่ในที่ปริมาณหรืออาจจะเพิ่มบางตัวเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นสูตร A จากสูตร A ที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นะครับก็นำตัวอย่างมาให้ดูกันว่าตัวแรกแมงกานีสซัลเฟตหมายเลข1นะครับสีเหลืองนี่ก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปใน Lazada นั้นก็มีหมดนะครับพวกนี้เป็นแมงกานีสซัลเฟต ตัวที่2โพแทสเซียมไนเตรตเบอร์2นะครับโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยสูตรเขามีสูตรคือ 13 0 46 นะครับโดยปุ๋ยสูตรนี้โพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยมีไนโตรเจน 13% โพแทสเซียมอยู่ 46% จาก100กิโลหรือ 100% นั่นเองนะครับ ตัวที่3โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตหรือปุ๋ย MAP หรือ MAP ตัวนี้เป็นสูตรทางเคมีคือ 12 61 0 ก็ตามชื่อนะครับ แอมโมเนียมก็คือไนโตรเจนฟอสเฟตก็คือฟอสฟอรัสนะครับแต่โพแทสเซียมตัวนี้ไม่มีสูตร 12 61 0 นะครับ ทีนี้มาถึงเบอร์ 4โมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตหรือ MKP เบอร์ 4 นะครับตัวนี้จะมีสูตรทาง เคมีทางวิชาการที่เราเป็นว่าสูตรปุ๋ยเนี่ย0 52 34 มันจะมีเฉพาะโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสนะครับอันนี้ไนโตรเจนไม่มีเนาะนะครับ ตัวต่อมาแมงกานีสคีเลตแมงกานีส EDTA นะครับ แมงกานีสคีเลตเนี่ยมันก็จะมีหลายบริษัทอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับเป็นเบอร์5นะครับมันก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปมันมีหลายยี่ห้อ ตัวที่ 6 เป็นจุลธาตุรวมนะครับจุลธาตุรวมเนี่ย มันจะมีหลายยี่ห้อเช่นเดียวกันแล้วแต่พี่น้องเกษตรกรจะเลือกเนาะแล้วแต่บริษัทเขาจะเลือกนะครับเขาก็จะซื้อพวกนี้แหละครับเป็นกระสอบใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วบางทีมันก็มีหลายเกรดเนาะนะครับเขาก็จะซื้อเกรด ถ้าเกรดดีๆหน่อยเขาก็ขายแพงเขาจะซื้อมาเป็นลักษณะเป็นกระสอบนะครับแล้วก็มาแบ่งขายที่ขายตามLazada Shopee อะไรพวกเนี้ยเขาก็ซื้อเป็นกระสอบใหญ่แบบนี้ครับแล้วก็มาแพ็คแล้วก็ ทำขายในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไม่แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรไปทำขายเองเนาะนะครับเพราะว่าแต่ละสูตรที่เขาทำมาบางทีเขาก็ไปดูค่าวิเคราะห์ของพืชนะครับแล้วก็มาทำทดลองอะไรก็แล้วแต่ ที่เขาทำจนมันเหมาะแล้วเขาก็มา ขายตามท้องตลาดแต่บางทีก็ใช้ค่าวิเคราะห์ใช้นักวิชาการมันก็แล้วแต่บริษัทที่ทำมานะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของบริษัทครับของแต่ละฟาร์มเขานั่นเองแต่ส่วนผสมเนี่ยอันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะครับสูตร A เนี่ยเขาใช้ แมงกานีสซัลเฟตโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 16 โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟต 12 61 0 โมโนโพแทสเซียมฟอสเฟต 05234 แมงกานีสคีเลตแล้วก็จุลธาตุรวมเดี๋ยวไปดูปุ๋ย B กันนะครับจากปุ๋ย A ที่ผ่านมาเรามาดูปุ๋ย B กันบ้างปุ๋ย B ประกอบด้วยอะไรบ้าง ปุ๋ย B เนี่ยนะครับมันจะมีไม่กี่ตัวนะครับตัวแรกแคลเซียมไนเตรตหรือที่เรารู้จักกัน 1500 ตัวนี้ปริมาณ100กรัม เหล็กคีเลตเป็น EDTA 3 กรัมนะครับและเป็นจุลธาตุรวม 0.3 กรัม ปุ๋ยสต็อก B เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับแคลเซียมไนเตรตเนี่ยมันก็มีตามขายตามท้องตลาดทั่วไปแบบเกรดดีๆที่มันละลายน้ำดีก็มีนะครับ เหล็กคีเลตเนี่ยนะครับบางตัวนะครับเขาใช้เหล็ก EDTA หรือ เหล็ก อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเหล็กม่วงที่จะไม่ใช่คีเลตตัว EDTA เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ ทีนี้การใช้เหล็กพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นเหล็ก EDTA เนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรจะราคาไม่แพงมากนักแต่ถ้าเป็นเหล็กอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นเหล็ก EDDA อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีราคาแพงกว่านี้ มันก็แล้วแต่นะครับถ้าหากใคร ไม่ต้องการปรับ pH บ่อยๆเหล็กพวกนี้ก็จะใช้เหล็กเป็นพวก EDDA อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จุลธาตุรวมมี3ตัวนะครับตัวนี้ ตัวอย่างนะครับตัวแรกแคลเซียมไนเตรตที่เรารู้จักกันเบอร์หนึ่งนี้นะครับสีเหลืองเนี่ยนะครับมันมีสูตรว่า 15 0 0 15.5 บวก 0 15.5 ขีด0ขีด0บวก 26.5 อันนี้เป็นแคลเซียมออกไซด์ 25% แต่นี้ท่านั้นเขาก็ได้ไนโตรเจนด้วยแล้วก็ได้แคลเซียมด้วยตัวนี้นะครับเขาต้องการปริมาณแคลเซียมนั่นเองเป็นแคลเซียมออกไซด์ ตัวที่2นะครับเป็นเหล็กนะครับเหล็ก EDTA ตัวที่2เนี่ยนะครับ ตัวที่2เป็นเหล็ก EDTA หรือเราเรียกว่าพวกเหล็กเหลืองนะครับ ตัวที่3เป็นจุลธาตุก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเหล็กก็มันจะบริษัทไหนก็แล้วแต่จะเลือกเอานะครับมันมีหลายบริษัทพวกเหล็กพวกจุลธาตุรวมอันนี้เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเกษตรกรมารับชมรับฟังเฉยๆนะครับเป็นตัวอย่างประกอบการจัดทำวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นปุ๋ย B สูตรนี้ก็จะมีแคลเซียมไนเตรตเหล็กและก็จุลธาตุรวมนะครับ และประเด็นคำถามอีกประเด็นหนึ่งซึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยคงสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมมันต้องแยกเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B ทำไมมันไม่รวมกันขวดเดียวกันมาเลยให้ง่ายนะครับทำให้ยุ่งยากปวดหัวเฉยๆนะครับ เขามีเหตุผลอยู่ทำไมเขาไม่รวมกันนะครับเหตุผลก็เป็นง่ายๆนะครับตามที่ผมเคยได้พูดหลายคลิปนะครับ ปัญหาคือตัวฟอสฟอรัสหรือหินฟอสเฟตหรือฟอสเฟตที่เรานำมาผสมเนี่ยอยู่ในปุ๋ย A เนี่ยมันตกตะกอนกับแคลเซียมนะครับปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ว่า เขาไม่สามารถผสมกันได้เนื่องจากว่าตัวฟอสฟอรัสกับแคลเซียมพอผสมกันแล้วมันตกตะกอนกันนั่นเองนะครับเขาจึงแยกเป็นฟอสฟอรัสอยู่ในปุ๋ย A แคลเซียมอยู่ในปุ๋ย B นะครับ ผสมกันไม่ได้ถ้าผสมกันเนี่ยตกตะกอนปั๊บเลยนะครับมันกอดกันว่างั้นเถอะนะครับไอตัวหนึ่งเป็นประจุลบไอตัวหนึ่งเป็นประจุบวกบวกกับลบมันก็ดูดกันนะครับเพราะนั้นเขาถึงแยกไม่ผสมกันนั่นเอง คำถามถัดมาปุ๋ย AB เนี่ยใช้อะไรได้บ้างนะครับปุ๋ย AB โดยส่วนใหญ่จะใช้ในผักไฮโดรโปนิกที่เรารู้จักดีนะครับ จริงๆผักไฮโดรโปนิกเนี่ยก็ใช้ปุ๋ยนี่นะครับปุ๋ยธาตุอาหารปุ๋ยนี่แหละปุ๋ยเคมีเรานี่แหละเป็นธาตุอาหารปกติเรานี่แหละแต่มันอยู่ในรูปน้ำนะครับเป็นผงแล้วก็มาละลายน้ำใส่ให้กับพืชกับผักเรานั่นเองนะครับปุ๋ยไฮโดรโปนิกเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะแต่ผักเรานะครับพวก การปลูกเมลอนแตงโมแบบไฮโดรโปนิกก็ใช้ได้หมดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผักกับผลไม้เนี่ยก็จะมีสูตรผสมที่ต่างกันนะครับถ้าผักก็จะมีไนโตรเจนเยอะหน่อยเพราะเขาต้องการลำต้นอะไรพวกนี้นะครับเขาไม่ได้ต้องการดอกกับผลแต่ถ้าเป็นพวกไม้ผลเขาต้องปรับให้ตัวท้ายคือโพแทสเซียมมันสูงมันจำเป็นต้องใช้เพิ่ม ในช่วงที่มันให้ความหวานนั่นเองเพราะนั้นสูตรของไฮโดรโปนิกเนี่ยมันจึงจะมีหลายสูตรแล้วแต่ว่าผักอันเนี้ยชนิดไหนกินไม่กินอะไรต่างๆหรือเป็นไม้ผลพวกเมลอนแตงโมอะไรพวกนี้สูตรมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นแต่หลักมันก็เหมือนกันนะครับหลักคือ พืชจะต้องได้รับธาตุอาหารครบทั้ง15ธาตุปัจจุบันนี้ถ้ามีตำราเขาก็บอกว่า17คือเพิ่มนิกเกิลเข้ามานั่นเองนะครับคือหลักมันมีคืออย่างน้อย16ธาตุฟรีจากอากาศ3ธาตุคือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนได้จากน้ำและอากาศ อีก13ธาตุนั้นต้องเติมลงไป นะครับถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งมันก็จะแสดงอากาศขาดออกมาหรือตำราปัจจุบันนี้บางตำราก็เขียน17คือเพิ่มนิกเกิลเข้ามานั่นเองนะครับเพราะนั้นก็คือใช้กับอะไรได้บ้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผักไฮโดรโปนิก พวกแตงโมแคนตาลูปที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกหรืออะไรไฮโดรโปนิกมันก็ได้หมดแหละแล้วแต่สูตรที่เขาจะผสมมานะครับ ต่อมานะครับ พวกปุ๋ย AB เนี่ยมันมีสูตรแบบไหนบ้างนะครับต้องขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับสูตรผักไฮโดรโปนิกเนี่ยบางเจ้าบางแหล่งเนี่ยที่เขาขายตามออนไลน์เนี่ยนะครับลองไป search ดูก็ได้นะครับ เขาจะทำบางคนก็จะมี ทำเป็นสำหรับผักโน่นผักนี้ผลไม้โน่นผลไม้ที่เขาปรับมาตามที่เขาทดลองหรือว่าเขาคิดว่ามัน work อะที่เขาทดสอบมาแล้วนะครับเขาจึงนำมาขายเพราะว่าวัตถุดิบพวกนี้มันก็หาไม่ยากเนาะนะครับอันนี้ถ้าจะ work ไม่ work เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ต้องผสมลองใช้ดูเองเนาะนะครับผมไปค้นมาดูเนี่ยใน Lazada ก็ ปุ๋ย AB 10 ลิตรสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิก395 บาทนะครับตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะประกอบด้วย ปุ๋ย A นะครับสีแดงนะครับจะสีไหนก็ได้เนาะก็เป็นขวด A นะครับแคลเซียมไนเตรตเหล็ก DP นะครับแล้วเหล็ก SP นะครับตัวนี้มันเป็นเหล็กมันก็จะมีเหล็กเหลืองเหล็กแดงเหล็กม่วงอะไรพวกนี้แต่เหล็กม่วงเนี่ยจะทน pH ได้สูงหน่อยนะครับ ขวด B เนี่ยมีโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ย13 460โมโนโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับพวกนี้ก็เป็น โมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ052 34แมกนีเซียมซัลเฟตแมงกานีสนิกสเปรย์นี่เป็นจุลธาตุรวมนะเนาะที่ผมเอามาไอ้ซองเขียวๆอ่ะ นะครับนิกเกิลซัลเฟตเป็นนิกเกิลนะครับแล้วก็โซเดียมโมลิบเดตอันนี้ให้โมลิบดีนัมเห็นไหมครับสูตร ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวหรอกมันแล้วแต่ว่าเขาจะผสมมายังไงแล้วแต่บางทีเขาผสมก็จะเฉพาะพืชเฉพาะไม้ผลพวก เมลอนอะไรพวกเนี้ย แล้วแต่เขาจะผสมเป็นสูตรเฉพาะของส่วนนั้นๆพี่น้องเกษตรกรก็ทำได้ลองนำมาแล้วก็ทดสอบดูก็ได้นะครับอันนี้เป็นสูตรแรกเนาะนะครับต่อมามันเป็นสูตรขึ้นช่ายคะน้าสะระแหน่ผักไทยผักจีนอะไรพวกนี้ นะครับก็จะมี ผสมมาสูตรนี้ก็ ทำได้10เท่าไหร่ละ10 ลิตร ปุ๋ย A 10 ลิตร ปุ๋ย B 10 ลิตรนะครับ230 บาท ตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมก็ว่าใส่สังกะสีแมกนีเซียมโบรอนแมงกานีส เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ สามารถพ่นทางใบได้ดีขึ้น คือเขาเพิ่มธาตุอาหารเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็ลดอาการจากการใบไหม้ tip burn นะครับ จากการขาดแคลเซียมได้ดี tip burn ไม่ใช่ใบไหม้ขออภัยนะ คือถ้าขาดแคลเซียมมันจะมีอาการ จางๆซีดๆบริเวณขอบใบอะไรประมาณนั้นนะลองย้อนไปดูนะครับ เรื่องแคลเซียมที่ผมทำไว้ให้ดูนะครับ เพราะนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าการผสม ยืนยันนะครับว่าการผสมปุ๋ย AB เนี่ยแล้วแต่สูตรแล้วแต่คนแล้วแต่บริษัทที่จะผสมมา เพราะนั้นการเลือกเนี่ย ถ้าจะเลือกเฉพาะผักปลูกผักนี้ก็เลือกก็ได้นะครับ หรือจะเลือกรวมๆก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ย้ำนะครับพื้นฐานมันมีคืออะไรครับ พืชต้องการธาตุอาหารทั้งหมด 16 ธาตุฟรีได้จากอากาศและน้ำ3ไปแล้วอีก 13 หนึ่งต้องเติมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งคือไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็ตามหรือปุ๋ยอะไรก็แล้ว แต่พื้นฐานมันมีอย่างเงี้ย ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีพื้นฐานแบบเนี้ย เราฟังอะไรเราก็จะเข้าใจง่ายนะครับเช่นปุ๋ย A ปุ๋ย B มันมายังไงไปยังไงที่ผมกล่าวให้ดูเนี่ย จริงมันเป็นธาตุอาหารนั่นแหละครับเป็น NPK แล้วก็จุลธาตุที่เขาแยกเพราะว่ามัน ถ้าเอาใส่ด้วยกันเนี่ยฟอสฟอรัสกับแคลเซียมเนี่ยเขารักกันมาก ส่วนใหญ่เขาจะกอดกันตกตะกอนพืชมันก็จะใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เป็นไฮโดรโปนิก ก็แล้วแต่จะตั้งเนาะซุปเปอร์โกอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เขาผสมมาแล้วนะครับเขาผสมมาแล้ว แล้วก็ปุ๋ยที่ผสมมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องระวังอย่างนึงนะครับ เวลาเก็บรักษาเนี่ย นะครับไม่ว่าจะผสมเองหรือผสมมาแล้วเนี่ย ควรเก็บในที่ร่มเขาจะบอกว่าเก็บในที่ร่มเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาโดนแสงแดดเนี่ย มีบางตัวที่มันทำปฏิกิริยาดูดซับแสงนะครับแล้วเปลี่ยนรูปเช่นเหล็กเนี่ย จากเหล็กที่ใช้ประโยชน์ดีพอถูกแสงปุ๊บมันดูดกลืนแสงเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นเฟอรัสซัลเฟต เฟอรัสออกไซด์อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเฟอรัสออกไซด์แล้วก็อยู่ในรูปที่เขาเรียกว่ารูปเดิมที่มันใช้ได้เนี่ยมันเสื่อมหรือมันเปลี่ยนรูปมาเป็นที่รูปมันใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ควรระวังว่าการเก็บเนี่ยควร ให้เก็บห่างจากแสงแดดที่เขาแนะนำใครๆเขาก็แนะนำแบบนี้นะครับเพราะนั้นการเก็บเนี่ยต้องระมัดระวังถ้าอยากให้มันอยู่นาน ก็เก็บในที่ไม่โดนแสงแดดนะครับ สูตรนี้นะเขาบอกว่า A เนี่ยก็จะมีแคลเซียมออกไซด์ ไนเตรตไนโตรเจนแอมโมเนียมไนเตรตนะครับแล้วก็เหล็กคีเลตเป็น EDDHA ตัวนี้นะครับผมก็จำตัวคีเลตไม่ได้ก็มาเจอตัวนี้นะครับ เหล็กคีเลตเนี่ยตัวก่อนนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยเป็น EDTA ใช่ไหมครับตัวนี้เป็น EDDHA อันนี้เป็นเหล็กม่วงเหล็กม่วงเนี่ย มันจะทน pH ได้สูงประมาณ 10.5 นะครับมันเหมาะกับคนที่ปลูกไฮโดรโปนิกแล้วไม่มีเวลาปรับ pH น้ำนะครับเพราะว่าพวก EDTA พวก ขี้เหล็กอื่นๆเนี่ยมันจะทน pH สูงๆไม่ได้เหมือนพวก EDDHA นะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นผสมเหล็ก EDDHA เนี่ยก็จะราคาแพงกว่าเหล็กตัวอื่นแต่ก็แพงกว่ากันไม่มากเท่าไหร่หรอกนะครับเดี๋ยวจะมีราคาให้ดู ขวด B ก็จะมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสแมกนีเซียมกำมะถันนะครับจุลธาตุแมงกานีสโซเดียมโมลิบเดตอันนี้ให้โมลิบนั่นแล้วก็นิกเกิลนะครับ หลังๆมาก็เพิ่มนิกเกิลเข้ามาแต่บางทีนิกเกิลก็ตาม ตำราส่วนใหญ่ก็บ้านเรามันไม่ค่อยขาดนะเนาะนะครับบ้านเราไม่ค่อยขาดแต่ว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ยไม่รู้มันจะขาดหรือเปล่านะครับถ้าใครทราบเรื่องอาการขาดในไฮโดรโปนิกก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่านิกเกิลเนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยทางดินอะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยได้ใส่กันแต่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยเขาผสม นิกเกิลอยู่ในพวกปุ๋ย A ปุ๋ย B อะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นปุ๋ย A ปุ๋ย B เนี่ยพี่น้องอย่าสับสนนะครับสูตรเนี้ยเขาใช้ A เป็นแคลเซียม ไนโตรเจนแล้วก็เหล็กใช่ไหมครับใช้ B เป็นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียม แต่ตัวก่อนหน้านู้นแรกๆเขาใช้ A เนี่ยเป็นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียมกำมะถันอะไรพวกนี้ เขาให้ B เป็นแคลเซียมคือการสลับกันเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยมันจำเป็นแค่ว่า เขาแยกฟอสฟอรัสกับแคลเซียมออกจากกันไหมแค่นั้นเองนะครับถ้าเขาใส่รวมกันแต่ว่ามันจะตกตะกอนนะครับไอ A ไอ B บางทีมันก็สลับกันเหมือนเดิมนะครับจำไว้ว่ามันเป็นธาตุอาหารเท่านั้นเองนะครับคำถามต่อมานะครับแล้วผสมเองได้ไหมตามที่ผมกล่าวมาเยอะๆเนี่ยก็ต้องตอบเลยว่าผสมเองก็ได้นะครับอันนี้เป็นสูตรที่ผสมเองมีขายตามออนไลน์ทั่วไปนะ300กว่าบาทอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันขึ้นช่ายก็เคยให้ดูไปแล้วนะครับ200กว่าบาทอันนี้พวกผสมเองนะครับแล้วราคาในท้องตลาดเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นปุ๋ยไฮโดรโปนิกแบบเสร็จเรียบร้อย1ลิตร 1000 ซีซี500 ซีซี250 ซีซี เริ่มต้นจาก59บาทถึง155บาทแล้วแต่ว่าเป็นขนาดไหน ถ้า 1000 ซีซีก็155บาทอันนี้ไม่รวมค่าส่งเนาะ นะครับอันนี้ไม่รวมค่าส่งบัตรสำเร็จรูปก็มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สงสัยไหมครับเห็นไหมเขาใช้ขวดสีขาวขุ่นมิดชิดเลยเพราะว่า กันมันโดนแดดโดนแสงนั่นเองนะครับเพราะว่าโดนแสงเนี่ยมันจะมี ธาตุหลายตัวเลยทีเดียวที่มันเปลี่ยนสภาพมันเปลี่ยนรูป นะครับอยู่ในรูปที่มันใช้ไม่ได้นั่นเองเขาจึงใช้ขวดประเภทนี้เพราะนั้นวิธีการเก็บ ปุ๋ยพวกนี้ก็ควรระมัดระวังเก็บในที่ร่มอย่าให้โดนแสงนะครับ ตัวนี้เหมือนกันปุ๋ยผักสลัด200กว่าบาทนะครับเตรียมได้ประมาณ10ลิตร A 10 B 10นะครับ ตัวนี้เป็นผักตระกูลสลัดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันสูตรผักไทยจีน200กว่าบาท ก็ได้เยอะเนาะนะครับได้เยอะเหมือนกัน ตัวนี้เพิ่มจุลธาตุเข้ามาเพิ่มเติม ตัวนี้นะครับให้ดูไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ชุดประมาณ2ลิตร180ถึง215 บาท ก็ตามที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่ามันมีหลายท่านหลายบริษัทหลายแหล่งที่จำหน่ายอะไรพวกนี้นะครับ บางทีเขาทำสวนด้วยเขาก็ทดสอบไปด้วยเขาก็ทำจำหน่ายไปด้วยนะครับอันนี้ก็เวลาเลือกก็ต้องเลือกดูรายละเอียดให้ดีนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมพูดมายาวพอสมควรมาดูสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับปุ๋ย AB นะครับปุ๋ย AB รวมแล้วก็คือธาตุอาหารที่ให้กับผักที่เราปลูกหรือผลไม้ที่เราปลูกแบบไฮโดรโปนิกนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลนี้นะครับจากเว็บไซต์ H2O Hydro Garden นะครับเว็บไซต์นี้เนี่ย ขายอุปกรณ์ผักไฮโดรโปนิกอะไรพวกนี้ นะครับ จริงๆไม่ได้โฆษณาอะไรให้เขาหรอกนะครับเอาข้อมูลจากนี้จะเข้ามาผมก็เลยว่ามันเป็น น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักก็เลยขอข้อมูลเข้ามาแล้วก็อ้างอิงเขานะครับ อย่างนั้นก็คือที่เราควรทราบเกี่ยวกับการเลือกซื้อเนี่ยนะครับสาร AB เนี่ยคือเรื่องความเข้มข้น โดยส่วนใหญ่แล้วแต่ละฟาร์มเนี่ยจะมีสูตรปุ๋ยเป็นของตัวเองก็เหมือนตามที่ผมกล่าวมาข้างบนนะครับ ความเข้มข้นหลักๆก็จะมี1ต่อ100และ1ต่อ200นั่นเองแต่ถ้าความเข้มข้นมากราคามันก็จะสูงกว่าที่มีราคา ความเข้มข้นต่ำนั่นเองนะครับแล้วบางทีตัวที่ผสมเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นเขาเรียกว่า เหล็กม่วงเหล็กแดงเหล็กเหลืองถ้าเป็นม่วงก็จะแพงกว่าเหลืองหรือตัวอื่นก็จะแพงกว่ากันนะครับบางทีมันก็แล้วแต่บริษัทก็แล้วแต่ที่มาเหมือนกันเหมือนปุ๋ยเลยครับนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกัน อย่างที่2นะครับที่ควรรู้คืออายุของสารละลาย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผู้ปลูกเนี่ยนะครับปุ๋ย AB ที่ผสมแล้วไม่ว่าจะเป็นซื้อมาหรือท่านผสมเองที่อยู่ในรูปน้ำแล้วเนี่ยข้อควรระวังคือ1อายุของปุ๋ยเนี่ยมันมีอายุนะครับส่วนใหญ่ที่ผสมแล้วเนี่ยจะเก็บได้ไม่เกิน4เดือน นะครับปุ๋ยก็จะเริ่มตกตะกอนพอเป็นตกตะกอนแล้วเนี่ย พืชเนี่ยมันไม่สามารถนำ ธาตุตัวที่มันตกตะกอนกันเนี่ยไปใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันตกตะกอนหมดในครั้งเดียวนะครับมันก็มีเหลือที่ใช้ได้บ้างแต่การตกตะกอนเนี่ยส่วนที่ตกไปเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับมันอยู่ในรูปที่พืชไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเก็บรักษาเนี่ย ควรนำให้พ้นจากแสงแดดนะครับ แสงแดดส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งผลให้ธาตุอาหารบางตัวเนี่ยเปลี่ยนรูป เปลี่ยนจากรูปที่มันใช้ได้กลับเป็นใช้ไม่ได้เขาเรียกว่าบางตัวมันหายตัวไปคือมันเปลี่ยนรูปไปนะครับแต่หากใครแบบซื้อแบบปุ๋ยเกล็ดมาผสมเอง แบบเป็นผงมาผสมเองนะครับ ถ้าไม่ผสมก็จะเก็บได้นานขึ้นนะครับเก็บได้นานเป็นปีหากยังไม่ผสมแต่ถ้าผสมแล้วเนี่ยก็ใช้ให้มันภายในสัก4เดือนนะครับแล้วก็ควรเก็บในที่แห้ง อย่างที่3นะครับ ที่สังเกตคือสีของธาตุอาหาร บางครั้งพี่น้องเกษตรกรก็อาจดูยากนะครับสีของธาตุอาหารเนี่ยเป็นสีเขียวขุ่นไม่ออกสีเขียวเสมือนปกตินะครับ แสดงว่าปุ๋ย B นั้นน่ะอาจจะเกิดการปนเปื้อนกับปุ๋ย A อันนี้ บางทีก็ต้อง นิดนึงนะครับว่าที่ผสมมันเป็นสีเนี่ยหนึ่ง ขึ้นอยู่กับสีของจุลธาตุพวกเหล็กพวกอะไรจุลธาตุรวมอะไรพวกนี้ บางทีมันเขาใส่มาในคนละสีก็มีนะครับมันก็แล้วแต่บริษัทโดยส่วนใหญ่ก็จะมีสีเขียวสีฟ้าถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยเป็นพวกเหล็กเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันว่า ถ้ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันเป็นสีเหลืองออกน้ำตาลเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็ก นะครับแล้วเหล็กเนี่ยก็จะมีเหล็กหลายเกรด มีเหล็กเหลืองเหล็กแดงเหล็กม่วง เหล็กม่วงเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วส่วนใหญ่บางทีเขาก็ใช้เหล็กที่ไม่ใช่เหล็กม่วงเนี่ยเช่นเป็นเหล็ก EDTA เหล็กเหลืองเหล็กแดงที่ไม่ใช่เหล็กม่วงนะครับเหล็กม่วงเนี่ยมันจะมี คีเลตที่เป็นตัว EDDHA ตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทน pH ได้สูงกว่าคีเลตเหล็กคีเลตชนิดอื่นนะครับเช่นเหล็ก คีเลต Fe EDTA เนี่ยทน pH ได้ไม่สูงมากนักนะครับ พอเราปลูกพืชไปเรื่อยๆเนี่ย pH น้ำมันจะสูงนะครับเราต้องปรับ pH บ่อยๆแต่ถ้าเป็นเหล็ก EDDHA เนี่ยมันทน pH ได้ประมาณสูงถึง 10.5 เพราะนั้นถ้าใครขี้เกียจก็ใช้เหล็กประเภท EDDHA แต่ถ้าใครมีเวลาปรับอะไรพวกนี้ก็ใช้เหล็กที่เป็น EDTA ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น ประการที่ 3 อันนี้เป็นผมนำภาพมาให้ดูนะครับระหว่างเหล็กม่วง เหล็กแดง นะครับเหล็กเหลือง อันเหล็กเหลืองไม่มีตัวนี้นะครับ เหล็กคีเลต 6% Fe EDDHA เนี่ย เขาเรียกว่าเหล็กม่วงนะครับ คีเลตตัวนี้เนี่ยมีชื่อย่อว่า EDDHA ที่นำมา จับกับเหล็กตัวนี้นะครับ ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ย ประจุเหล็กพวกนี้มันจะเป็นประจุบวกใช่ไหมฮะ EDDHA เนี่ย มันเป็นคีเลตโดยตัวมันมันเป็นประจุลบมันก็จับกับเหล็กปั๊บ จับกับเหล็กจับเป็นก้อนเดียวกันกลมๆเนี่ยเหล็กกับคีเลตเนี่ยจับกัน กลายเป็นเหล็กคีเลต EDDHA ถามว่ามันจับกันทำไมเพื่อไม่ให้เหล็กซึ่งมีประจุบวกนี่ไปทำปฏิกิริยากับธาตุที่มีประจุ ลบ คือถ้ามันไม่มีคีเลตเนี่ยจับไว้เนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับธาตุที่มีประจุลบหรือตัวอื่นนะครับทำให้มันตกตะกอนและไม่เป็นประโยชน์ เพราะนั้นมันจึงจับ EDDHA แต่ตัวนี้พอจับกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้เหล็กพวกนี้เนี่ยทน pH ได้สูงประมาณสัก 10.5 นะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยเหล็กคีเลต 7% DTPA พวกนี้เป็นเหล็กแดง แต่ถ้าเป็นเหล็กเหลืองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่า เหล็ก EDTA เนี่ยเหล็กเหลือง เหล็กแดงก็ DTPA ถ้าเหล็กม่วง EDDHA นะครับ เหล็กเหลืองเหล็กแดงเนี่ยจะทน pH ได้ต่ำกว่าเหล็กม่วงคือเหล็ก EDDHA เหล็กม่วงนั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าเหล็กใน EDDHA ประมาณ 6% เนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กม่วงนะพวกนี้มันจะทน pH ได้สูงตามที่ผมกล่าวมานะครับ ถ้าเหล็กที่ทน pH ได้ต่ำก็คือพวก เหล็กที่เป็นใช้คีเลตเป็น EDTA กับ เหล็กที่เป็น DTPA แต่ว่า EDTA เนี่ยทน pH ได้ต่ำกว่า DTPA นะครับ จริงๆแล้วถ้าใครมีเวลาปรับก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะครับว่าจะใช้เหล็กไหนแต่ถ้าใครมีเวลาปรับน้อยเนี่ย ถ้า pH น้ำมันสูงขึ้นเวลาปลูกไปนะครับก็ควรใช้เป็นเหล็ก EDDHA หรือเหล็กม่วงนะครับประการที่4นะครับการเลือกใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับพืชนะครับเช่นปลูกผักปลูกคะน้าอะไรพวกนี้ก็ควรใช้ปุ๋ยให้เหมาะไม่ใช่ว่าปลูกเมลอนแล้วไปใช้ เขาเรียกว่าไปใช้ ปุ๋ย A ปุ๋ย B ของผักเนี้ย มันไม่ออกดอกไม่ออกผลหรือออกผลมามันก็ไม่หวาน ไนโตรเจนมันสูงดีไม่ดีมันฟ้ามแมลงลงง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ คือหลักการมันก็ง่ายๆนะครับถ้าปลูกผักแล้วต้องการกินใบใช่ไหมครับกินใบให้ใบมันงามไนโตรเจนมันต้องมาก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยนะครับช่วงแรกก็ให้ไนโตรเจนช่วงปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องให้โพแทสเซียมเพิ่มขึ้นมันถึงจะหวานพวกเมลอนพวกแตงโมอะไรพวกนี้หลักการเดียวกันกับการปลูกพืชในดินแหละครับแต่เขาปรับนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย AB เนี่ย ก็เขาก็เตือน สวน HO Hydro Garden เนี่ยเขาก็เตือนว่า ก็มีพี่น้องเกษตรกรถามเขาว่านะครับปุ๋ย AB ทำไม ไม่ผสมมาเป็นขวดเดียวกันเลยนะครับเขาก็เหตุผลเหมือนกับที่ผมกล่าวมาข้างบนนะครับเพราะแคลเซียมกับฟอสฟอรัสมันตกตะกอนกันนะครับตกแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์ ถ้าผสมแล้วพวกนี้เนี่ยก็คือตัวที่เกาะเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์มันก็จะมีบางตัวที่ ยังไม่เกาะแต่นานๆไปมันก็เกาะตกตะกอนกันเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ บางทีเขาก็ไม่นิยมใช้ นะครับไม่นิยมใช้ก็จึงผสมใหม่อะไรประมาณนั้นแหละนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ทำพวกไฮโดรโปนิกก็จะรู้ดีนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปุ๋ย AB ทำเองได้ไหมเป็นอะไรบ้างก็ขอสรุปตรงนี้นะครับ ปุ๋ย AB เนี่ยมันก็คือธาตุอาหารดีๆของเรานี่แหละไม่ได้เป็นอะไรที่ ความลับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาแยกเป็น A เป็น B เนี่ยนะครับเพราะว่า ผสมกันแล้วเนี่ยจุลธาตุกับธาตุอาหารบางตัวเนี่ยมันตกตะกอนกันโดยเฉพาะ ฟอสฟอรัสกับแคลเซียมมันชอบตกตะกอนกันคือเขาจึงแยกเป็นว่า ถ้าหากฟอสฟอรัสอยู่ขวดไหนนะครับแคลเซียมก็ต้องอยู่อีกขวดหนึ่งนะครับห้าม พอผสมกันเนี่ยมันจะตกตะกอนเขาจึงแยกมันออกจากกันแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าหลายท่านอาจสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรเขาต้องแยกเป็นขวด A ขวด B แล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับ หลักการก็เหมือนปลูกผักในดินนี่แหละครับ ธาตุอาหารต้องการยังไงย้ายไปบน บนบกบนน้ำมันก็ต้องการอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้พืชในโลกนี้มันก็เหมือนกันเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปปลูกในน้ำในดินบนฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับหลักการพืชมันก็จะมีอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่การปลูกไฮโดรโปนิกเขาก็จะไปวัดค่า EC อะไรต่างๆของเขานั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องลึกๆเข้าไปนะครับยังไม่ได้นำมาพูดในเรื่องนี้ คลิปนี้ก็นำมาพูดเกี่ยวกับพอคร่าวๆนะครับให้ได้รับฟังกันว่า AB เนี่ยมันมีอะไรบ้างในนั้นเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวสามารถปรับได้ดิ้นได้นั่นเองนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆจะไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไม่ละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ